Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูถั่วลันเตานะคะ เนี่ยค่ะ งอกแล้วค่ะ อันนี้ปลูกได้อาทิตย์กว่าๆนะคะ เนี่ยสาปลูกนี่คือไม่ได้ตั้งใจจะปลูกนะคะ วันนั้นมา เนาะมาถอนหญ้าก็เลยเห็นแบบมันว่างก็เลยเอาเมล็ดเขาลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ถั่วลันเตานี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เราเอาเมล็ดเขาลงไปเนาะ ในดินก็เขาก็งอกให้แล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ วันนั้นนี่คือไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะคะ มาถอนหญ้าพอเห็นที่มันว่างปุ๊บเนี่ย ก็เลยไปเอาเมล็ดเขามาลงไปนะคะเนี่ย แต่ว่าจะรอด หอยทากหรือเปล่าเนี่ยต้องดูอีกทีนะคะ เนี่ยยอดกำลังงามเลยค่ะ หอยทากยิ่งชอบกินอยู่ด้วย วันนั้นนะคะมาถอนหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นแม่บ้านต้องทำทุกอย่างนะคะเนี่ยค่ะ ถอนหญ้ายังไม่ได้เก็บใส่ถังขยะเลยค่ะ แต่ว่าถั่วลันเตาเนี่ยงอกขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ การที่เราอยู่ต่างประเทศเนาะอะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำนะคะเนี่ยค่ะ ถอนหญ้านะคะ ทิ้งไว้เนี่ย 1 2นะคะนู่น ยังไม่เสร็จค่ะ ตรงนู้นเขียวๆอยู่นู่นค่ะ ว่าจะถอนเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่มีเวลามาค่ะ วันไหนว่าจะมาถอนก็ทำนู่นทำนี่ เหมือนเดิมนะคะ ทำนู่นทำนี่ก็ลืม ถ้าวันไหน เขาโตขึ้นมาเนาะถั่วลันเตาเนี่ยต้องทำค้างให้เขานะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาชอบ เป็นไม้เลื้อยเนาะต้นเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพุ่มเนาะเราต้องหาค้างมาทำให้เขาค่ะเนี่ย แต่ก็ต้องดูก่อนนะคะ ว่ามันจะรอดกับหอยทากหรือเปล่าเนาะหอยทากยิ่งชอบกินเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ปลูกพอได้กินเนาะเนี่ยค่ะ แต่ที่ห้างเขาขายแพงมากเลยนะคะเนี่ย แต่เวลาเราปลูกเนี่ยขึ้นง่ายค่ะ ปลูกกินง่ายค่ะ แต่เนาะขยันแล้วก็ปลูกกินเองค่ะ ต้นกำลังงามเลยค่ะเนี่ยค่ะ
You'll be alright, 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 I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.